สวัสดีค่ะ แม่ทองพาเที่ยวค่ะ มื้อนี้แม่แม่ทองสิพาพี่พาน้องไปไสค่ะ มาเบิ่งเด้อค่ะ เด้อ อันนี้ อันนี้เป็นไอ้เรือใหญ่ค่ะพี่น้อง เรือใหญ่อยู่ทางเขากรมทางหลวงของจังหวัดอุบลค่ะ อยู่ไสอยู่อำเภอเมืองบ่แม่นอำเภอเมืองหรอกค่ะ อยู่อยู่เขตอำเภอเมืองไปแล้ว นี่ค่ะ เรือใหญ่ พอดีแม่ทองมาอุบลค่ะ แวะก็เลยแวะมาเบิ่งพาพี่พาน้องมาชมสวนดอกไม้พี่น้อง เอานี่ดอกอีหยังดอกเฟื่องฟ้าค่ะ เฟื่องฟ้า มื้อนี้มาอุบลค่ะพี่น้อง พาพี่พาน้องมาชมสวนค่ะพี่น้อง อยู่ไหนอยู่เขตอำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ อันนี้เป็นหยาง เป็นสวนสาธารณะค่ะพี่น้อง เด้อ อันนี้ดอกดาวเรืองค่ะ ดาวเรือง ดาวเรืองยังไม่ได้ออกดอกค่ะพี่น้อง จะออกดอกก็สิงามอยู่ ตอนบ่ายค่ะ ตอนบ่ายบ่ได้แม่นยามมื้อเช้าโอ้ย เป็นสถานที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจค่ะพี่น้อง นี่เป็น เป็นศาลาค่ะศาลาให้พี่ให้น้องเขามานั่ง พักผ่อนหย่อนใจค่ะพี่น้องเอ้ย มานั่งชมดอกไม้สวยๆพี่น้อง อันนี้เพิ่นตัดยอดมันค่ะนี่ต้นมัน ตัดยอด นี่ก็เพิ่งกล้าไม้ค่ะ มาต้นมาแต้นค่ะนี่ เพิ่นบ่ทันได้ปลูกใหม่อีก พาพี่น้องมาชมสวนเด้อพี่น้องเด้อ มีทุกสีค่ะ มีหลายหลากสี แต่เขามานั่งสิก็สิคลายเครียดดีค่ะพี่น้อง เบาสมอง โล่ง ชมบรรยากาศดอกไม้ค่ะ ดอกไม้สวยๆ อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งค่ะพี่น้อง มุมหนึ่ง บ่มีดอกค่ะ อ่า นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งค่ะ สองฝั่ง มื้อนี้อยู่ในดงดอกไม้เด้อพี่น้องเด้อดงดอกไม้ อยู่ที่ไหนเอ่ยอยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้อง โอ้เห็นวิวทางคนค่ะพี่น้องมีช้างพร้อมเด้อเดี๋ยวแม่ทองสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งช้างเด้อจ้ะเด้อ เป็นสวนสาธารณะค่ะพี่น้องนี่ทางเข้าไป ทางเข้าไปเบิ่งวิวค่ะ อยู่ติดไอ้นี่ค่ะอยู่ติดอยู่ติดถนนดำด้วยค่ะด้า อยู่ติดถนนดำเส้น สองหนึ่งสองค่ะ อุบลมุกดาหารค่ะเส้น อุบลมุกค่ะ ดอกไม้ก็จนแห้งหมดแล้วพี่น้องเอ้ยดอกดาวเรืองก็ได้ ดาวเรือง ดอกดาวเรืองก็เฒ่าแล้วล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย เฒ่าคือผู้เว้าอยู่นี่ล่ะ อืม ยามแล้งค่ะยามแล้งบ่บ่ค่อยอั่นปานใดบ่คือยามฝน อืม มีช้างค่ะช้างเด้อ พญาช้าง มีกี่เชือกสองสี่ หกเชือกค่ะ มีลูกมีพ่อมีแม่ ช้างค่ะ พญาช้างสารค่ะพี่น้อง ตัวปลอมนะคะมันไม่ตัวจริงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อ่า พามาชมดอกไม้อีกเทื่อนึงค่ะพี่น้อง อ่า มีทุกสีค่ะ สีส้มสีแสด มีครบทุกสีเลย สวยงามมากค่ะพี่น้อง จ้าจังใดก็ พาพี่พาน้องมาชมความสวยความงามเด้อค่ะเด้อ ชมดอกไม้สวยๆบ่มีหยังที่มาฝากพี่ต้อนน้องดอกค่ะ มีแต่ไอ้รูปดอกไม้รูปหยังสวยๆนี่ล่ะมาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อ่ามารับชมนำแม่ทอง ค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวค่ะ สวัสดีจ้าเลิฟเลิฟ